สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญก็มีเรื่องที่จะมาเล่าวันนี้ค่ะ หรือว่าจะมาบอกหลังจากยายเพ็ญกลับมาบ้าน ปกติยายเพ็ญก็ จะไปวัดวันศุกร์ ถึงวันอาทิตย์ค่ะ บางครั้งก็ไปนาน ไปบวชชีพราหมณ์ไปรักษาศีล ที่วัด ไปแล้วกลับมาเมื่อวาน วันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ วันนี้ก็วันจันทร์แล้ว กะว่าศุกร์หน้าจะไปอีก มันจะเยอะไปกับแฟนเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเราก็ เป็นเพื่อนใหม่อยู่ หรือว่า คู่รักยังใหม่อยู่ ยังหวานอยู่ อยู่กันได้6 เดือนค่ะเพื่อนๆ ตามที่เล่ามา คลิปที่แล้ว กลัวเขาคิดในใจว่าจะไปบ่อยเกินไป จะไปวัดบ่อยแล้วก็ กลัวเขาไม่ชอบ แต่เขาก็ไม่ได้บอก ไม่ได้ห้าม เขาบอกว่าอันไหนมันเป็นความสุขของเธอ มันเป็นความต้องการของเธอ เธอก็ทำไป เขาพูดได้ ถึงเขาอยากให้เราอยู่บ้าน เขาก็ไม่กล้าพูด เพราะว่ามันเป็นความต้องการ ของยายเพ็ญค่ะ แต่ยายเพ็ญก็พยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เราอยู่ด้วยกันทุกวัน เขาไปทำงาน ตอนเย็นก็อยู่ด้วยกัน กลางคืนก็อยู่ด้วยกัน เช้าก็เขาก็ตื่นแต่เช้า บางครั้งเขาก็ทำงานอยู่ที่บ้าน โดยเฉพาะช่วงโควิดนี่เขาอยู่บ้านหลายเดือนเลยค่ะ ทำงานอยู่บ้านทั้งวัน เราก็อยู่ด้วยกันตลอด 24 ชั่วโมง แต่พอ โควิดเริ่มซา เขาก็ออกไปทำงานข้างนอกค่ะ ตอนนี้ ตามปกติของเขาอะค่ะ ทีนี้ปัญหามันมีอยู่ว่าเขาจะทำงานหรือไม่ทำงาน ยายเพ็ญจะอยู่บ้านหรือไม่อยู่บ้าน เขาจะติดต่อผู้หญิงเหมือนเดิมค่ะ ไปวัดคราวก่อนนู้นก็ เจอ และครั้งแรก มันก็ทำใจไม่ได้ ครั้งที่สองมันก็ยังสั่นทำใจไม่ได้ อันนี้ก็ครั้งที่สามที่เห็นในข้อความ ก็ทำใจไม่ได้ แต่ก็จะพยายามอดทนค่ะ เพราะว่า อย่างน้อยเขาก็มีบุญคุณกับเรา ให้ที่อยู่ ที่อาศัย ยายเพ็ญอยู่คนเดียวไม่ได้ เงินไม่พอค่าเช่าบ้าน แต่อยู่ด้วยกันนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ด้วยกัน เพื่อเอาตัวรอดอย่างเดียว อยู่ด้วยกันเพราะรักเขา และเราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมาก อย่าง แฟนกันเลยค่ะ อยู่ด้วยกันสามีภรรยาถึงเราไม่ได้แต่งงานกัน แต่เราก็เรียกว่าสามีภรรยา เพราะว่า เราอยู่ด้วยกันแล้ว แต่เพียงแต่ว่าไม่ได้แต่งงานกันเท่านั้นเอง อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนที่ดีซึ่งกันและกัน เมื่อวานนี้ยายเพ็ญมาถึงวัด ยายเพ็ญก็ นึกเลย แต่ก็กลับดึกอยู่เมื่อวานค่ะ เพราะว่า มีประชุมที่วัดด้วย ก็เลยกลับประมาณ4 ทุ่ม แกก็โทรไปหาส่งข้อความไปหา ก็พูดกับแกอยู่ ก็บอกว่าประชุมอยู่ที่วัด มาถึง4 ทุ่มกว่าๆแกก็นอนแล้ว แกก็บอกว่า กุญแจน่ะมันมีดอกเดียว แกเลยบอกว่ากุญแจอยู่นอกบ้านตรงนั้นตรงนี้ ก็ไขเข้ามาแกก็นอนแล้วค่ะ แต่ก็ได้เข้าไป ทักทายแก ก่อนที่แกจะหลับ เพราะว่าแกยังไม่หลับ แต่ในใจก็ยังนึกอยู่นะคะว่าเขาติดต่อใครหนอ วีคเอนด์นี้ ขนาดอาทิตย์ที่แล้วนี้ อยู่ด้วยกันนะคะเพื่อนๆวันธรรมดาเขายังติดต่อกับผู้หญิงเลย เขาออกจากบ้าน เขาก็ติดต่อกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง8 โมงเช้า เขาส่งข้อความไปหาผู้หญิง8 โมงกว่า แล้ว วันเดียวกัน11 โมงกว่าๆ เขาก็ส่งข้อความไปทักทายอีก ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ผู้หญิงเขามีหลายคน ยายเพ็ญไปเห็นความลับเขาแล้ว เพิ่งจะรู้ค่ะ เมื่อเช้ายายเพ็ญเข้าไปกดดู ในไลน์ของเขาใน iPad ของเขา กลัวเขาจะรู้ตัวเหมือนกันนะคะ แต่ยายเพ็ญคิดว่าเขาคงจะรู้ตัวแล้ว เพราะว่าไลน์ของเขา ใน iPad ที่มีอยู่นี้มันโยงกันกับโทรศัพท์ค่ะ ที่รู้ว่ามันโยงกันกับโทรศัพท์เพราะว่ายายเพ็ญเข้าไปดูภาพ ของผู้หญิง ของเขา แล้วก็ มันจะมีภาพ ไลน์ของแกขึ้นมา ก็เลยกดเข้าไปดู พอกดเข้าไปดู ผู้หญิงของเขาเยอะ จะอยู่ด้วยกันรอดไหมคะเนี่ย เสาร์อาทิตย์ติดต่อวันธรรมดาก็ติดต่อ วีแกนหรือไม่วีแกนก็ติดต่อกับผู้หญิง เมื่อเช้ายายเพ็ญเข้าไปดู iPad ของเขาอีก เพราะว่ายายเพ็ญต้องใช้บางครั้งบางคราว ขอเขาแล้วขอเขายืมใช้ แต่ไม่ได้ขอว่าจะเข้าไปดูในไลน์นะคะขอเข้าไปดู YouTube ข้อความที่เขาส่งหาผู้หญิงเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ที่เขาเขียนไป วันนี้ยายเพ็ญเข้าไปดูเขาลบแล้วค่ะ แต่อีกผู้หญิงคนหนึ่งน่ะ อีกคนหนึ่งน่ะเขาอาจจะลืมลบก็ได้ เขาอาจจะเข้าไปทักทายผู้หญิงคนนั้นแล้วก็ลบข้อความของเขาเอง แต่เขามีสองคน เขาลบไปแค่คนเดียวข้อความแต่เขาไม่ได้ลบไลน์ของผู้หญิงก็ยังอยู่ค่ะ ไม่รู้จะเอายังไง นี่เหรอที่เขาเรียกว่าสามีฝรั่ง ยายเพ็ญก็เคยอยู่กับสามีฝรั่งมา คนแรกแต่งงานกัน อยู่กันได้4 ปี ส่วนคนที่สองนี้คือพ่อเด็ก อยู่ด้วยกัน24 ปีกว่า มีลูกสาว2 คนค่ะคนโตคือคนพิการ ที่ถ่ายให้เห็นนะคะที่ลงว่าไปดูแลไปเยี่ยม ส่วนคนที่สองก็ ตอนนี้ก็21 ปี คนเล็ก21เขาก็ยังไปโรงเรียนอยู่ อยู่ด้วยกัน24 ปีกว่าค่ะเกือบ25 ปี แต่ก็ไม่เคยเจอเรื่องอย่างนี้ ก็มีบ้างคนที่สองแต่ก็ไว้ใจแกค่ะ ไว้ใจแก เพราะว่าเข้าใจว่าแกเป็นคนอย่างนั้นเอง แกคนเจ้าชู้ ทีเล่นทีจริง แต่ก็มีปัญหาเหมือนกันค่ะ แต่เขาก็ไม่ได้ติดต่อผู้หญิงอย่างนี้เพียงแต่ว่าเขาออกไปข้างนอกเขามองแล้วก็ชมผู้หญิงอย่างนั้นอย่างนี้ เราเป็นเมียเขา เดินด้วยกันเขาชมผู้หญิงอื่น เราก็ หึง แรกๆนะหึงค่ะ ต่อไปรู้ใจกันก็ไม่หึง เพราะว่าเขาไม่ได้ติดต่อผู้หญิงทางโทรศัพท์ แต่แฟนใหม่คนนี้ที่ยายเพ็ญย้ายเข้ามาอยู่นี้ เขาติดต่อกับผู้หญิง ทุกอาทิตย์ เพิ่งสังเกตเห็นว่าทุกอาทิตย์ ตอนแรกนะไว้ใจ ไม่คิดว่าเขาจะติดต่อผู้หญิงเพราะว่า เราก็มีความสุขกันเนาะ ความรู้สึกยายเพ็ญบอกนะว่าเรามีความรู้สึกที่รัก และมีความสุข ซึ่งกันและกัน ก็ไว้ใจก็ไม่ได้คิดอะไร ก่อนที่ยายเพ็ญจะเข้าไปดูไลน์ของแก คืออย่างนี้ค่ะ ก็มีวันหนึ่ง ก็หลังจาก ยายเพ็ญกลับมา จากวัดช่วงปีใหม่ คือครั้งแรกนี้ ที่เห็นข้อความของผู้หญิง คือมันเด้งขึ้นมาหน้าจอ มันเด้งขึ้นมา ยายเพ็ญถึงเริ่มสังเกตค่ะ พอมันเด้งขึ้นมา ยายเพ็ญก็ไม่อยากจะเข้าไปดู เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว เป็นไลน์ของเขา iPad ของเขา ก็คิดกลับไปกลับมา จะดูดีไม่ดี จะดูดีไม่ดี มันละลาบละล้วงไหม แต่ยายเพ็ญตัดสินใจค่ะ ตัดสินใจเข้าไปดูไลน์ เพราะว่าในใจน่ะรู้อยู่ว่า ถ้าข้อความมาจากไลน์ ผู้หญิงทั้งนั้นค่ะผู้หญิงไทยทั้งนั้นเลย คนยุโรปเขาไม่ใช้กันหรอกไลน์ นอกจากคนที่ไปไทยมาเท่านั้นเขารู้จักไลน์ ถ้าผู้ชายฝรั่งคนไหนมีไลน์ก็แสดงว่าเขาไปไทยมา แล้วในไลน์จะมีผู้หญิง มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้น มีแต่เพื่อนผู้หญิงทั้งนั้นไม่มีเพื่อนชายเลย และมีแต่สวยๆมีแต่ตัวเล็กๆก็ไม่รู้ว่าเขาเลือกผู้หญิงหรือเปล่า แต่ก็มีอยู่คนหนึ่ง ที่ยายเพ็ญคิดว่า ไม่ใช่ผู้หญิงเขา ไปไปมามา เห็นภาพค่ะผู้หญิงเขา แล้วผู้หญิงที่ตอนที่เราเป็นเพื่อนกัน ยายเพ็ญย้ายยังไม่ได้ย้ายเข้ามาอยู่ เขาก็พูดอยู่ว่าก็มีผู้หญิงแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้โชว์รูป หลังจากยายเพ็ญย้ายเข้ามา ยายเพ็ญก็เลยแกล้ง ขอดู ว่า ไม่หึงหรอกเรื่องมันผ่านมาแล้วขอดูหน่อยได้ไหมไอ้ที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เขาให้ดู แต่ยายเพ็ญเสียใจทีหลัง มันเหมือนกับว่าเหมือนมีดบาดใจ เดี๋ยวจะสังเกตการต่อไปค่ะเพื่อนๆเพราะตอนนี้ไม่ไว้ใจกันแล้ว ยายเพ็ญไม่ไว้ใจแก อยู่ด้วยกันแท้ๆเป็นแฟนใหม่ ใหม่ซึ่งกันและกัน อยู่ด้วยกันแค่6 เดือน ทำไมติดต่อผู้หญิง ทุกวันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะไม่กล้าพูดแต่ทุกอาทิตย์ โอ้ยอย่างงี้ไม่ไหวเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้จะทำยังไง ขอบคุณที่ ชม ขอบคุณที่ฟัง และติดตาม ให้กำลังใจยายเพ็ญค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ